สะสร้างสวนชวนคนใกล้เคียง เพิ่มพูนเสบียงเลี้ยงดูแผ่นดิน ในหลวงห่วงใยอยากให้อนุรักษ์ลุ่มน้ำป่าสัก ฝากคนท้องถิ่นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทุกชีวิตได้มีน้ำใช้ น้ำกินตลอดปีตลอดไป ของเราชาวกลุ่มลุ่มน้ำป่าสัก พร้อมจะอนุรักษ์ ดูแลแก้ไข ตามรอยเท้าพ่อสานต่อ ด้วยใจเมื่อป่าสวยน้ำใส ช่วยลดไข้โรค
คุณพ่อนี่สุดยอดเลย เอาอีกค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> สองเพลงละ สองเพลงละ โอ้ ความจำดีมากอ่ะ โอ้ นี่หนูเพิ่งไลฟ์ไปสิ เสียดายคนมาดูไลฟ์อดฟังแล้วเนี่ย เอ้ย พ่อพักก่อน พ่อพักก่อน พ่อประเสริฐอายุ 81 นะคะ นี่ พักผ่อนก่อน เดี๋ยวตามดูไลฟ์ เดี๋ยวขอไลฟ์ยาวๆเลยนะคะ คุณแม่ก็ยืนร้องอยู่คู่กันเลย นี่ อ่ะ พิซซ่าของเรากลับไปขายต่อ นี่ โอเค นี้ ชอบน้องหมาเหรอลูก เดี๋ยวทานตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวกล่องพิซซ่ามาให้ กำลังอบอยู่นะคะ อ่ะ เปิดเพลงรำวง คุณแม่จะเต้น ไม่ได้ ใช่ เราก็สนุกของเราพ่อ มา ไม่ต้องไอ้นี่มาก ไอตัวชีส
รำวงที่หนู
มา หนูว่าเต้นไปได้ เต้นกินรำกิน
เฮ้ย เปิดเพลงรำ
มีพิซซ่าชีสนะคะ เราจะใส่ตัว oil ของออริกาโนไปด้วยนะคะ เพิ่ม cost เพิ่มความอร่อยนะคะ แม่ค้ายินดีนะคะ นี่น้ำมันมะกอกนะคะ ช่วงนี้เงียบก็จะโอเค เพราะว่า เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์นะคะ ที่เราไลฟ์อยู่นะคะ ได้แล้วค่ะอ้าวอ๋อหนูทำให้แล้วนะ ถ้าเอาไปเลยไหม เดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวไปปุ๊บหมดปั๊บ ได้แล้วค่ะคนสวยลูก200ค่ะ ราคาเดียวกันหมดนี่
200แม่
นี่เอาชีสเอยเอาชีสเอานี้ไม่นี่ของอุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนค่ะ
ลืมบอกขอโทษ ที่นี่ทำใหม่ๆร้อนหมดเลยค่ะ ลูกสาว นี่ อุ๊บ นี่ อุ้ยมีคนดูยุพินขอนแก่นสวัสดีค่ะ ฝากร้านป๊อปคอร์นพี่ยุพิน เดี๋ยวเราจะเดินไป เดี๋ยวเราจะเดินไป ขอบคุณนะคะ ลูกค้า ทานให้อร่อยนะคะ นี่มาตามดูลูกค้าของเราต่อ ร้อนนะลูก ขอพี่นี่โอ้ยร้อนร้อน ร้อนจริงนะพับได้ไหมลูกเอ้ย ร้อนมากนะเตาพี่อ่ะ ไหวไหมไหวไหมเอาทิชชู่เอาทิชชู่ ต้องเป่าผู้ เอาคนสวยลูก นี่ต้องแอบถ่ายด้วย <laughs> นี่ เอาเป่าเป่าไอ้หยยไอ้หยย
คุณลูกค้าจะนั่งไหม
ไม่น้องเขามานั่งเพราะเขาอยากเล่น เขาอยากเล่นกับเด็ก ร้อนนะลูก <laughs> ร้อนจริงจัง เขาฝากร้านป๊อปคอร์นไปหาป๊อปคอร์นกันเถอะ นี่ ผักก็เนี่ยดูดิหูยกระเจี๊ยบหมดไปแล้วใช่ไหมคะ แย่งกันซื้อนะดู นี่ของเขาสดๆอ่อนๆเลยทุกคนนี่ อีฉันก็ปลูกปลังแต่ไม่กินค่ะต้องมาซื้อหากำละ5 บาทเอง เออเหรอได้อ่ะแม่เอาอะไรมาเพิ่มนะแน่ เนี่ยมาอุดหนุนเนี่ยคนพื้นที่นะคะ บ้านนี้ก็ขนมเนี่ยดูดิทำกว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ย20 บาทอร่อยนะตัวเองอ่ะมีลูกเพิ่มเอ้ยเห็นโพสต์วันนั้นอยู่ KFC KFC เนี่ย ที่เนี่ยโอ้โหมีแต่ของดีนะ ต้องใครผ่านมาแวะมาตาเราไลฟ์บ้างนะ เราไลฟ์ YouTube เออ มา นี่ อะไรร้อน
ขนมปิ้งตัวเองอ่ะ
อันไหนอ่ะ อ๋อกินบ้านสิ อ๋อ คุยอยู่คนเดียวกับปิ้งเปิ้งอังเอิงอะไรของคุณ ฉันยังอิ่มอยู่เลย นี่ไหมน้ำพริกร้านนี้อร่อยมากบอกเลยนี่ นี่ ดีไม่ดีเดี๋ยวเอาสักอีก3 กระปุกเพิ่ม เออ มันเก็บได้อร่อยจริง แม่นางทำเองนี่ แล้วขนมอะไรของแม่นางก็ไม่รู้ เนี่ย คนละครึ่งแล้วใช่ไหม ใส่นี่จะได้ขายได้นี่
ตัวเองจะกินอะไรเรา
ยังอ๋อเห็นพูดเราก็ไม่เก็ตอ๋อเอาไปกินบ้านค่ะคุณ นี่เนี่ยทำเองทั้งนั้นเลยเนี่ย คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณยายสิคุณยายเออ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
คุณยาย
ยายมาช่วยเสียบลูกชิ้นค่ะ
อ๋อเอาของดิฉันมาอ้างของดิฉันคนละครึ่งนะคุณ <laughs> คนละครึ่งของเรานี่คือคนละครึ่งหน้า นี่ อย่างเงี้ยลูกค้าประจำจะรู้เลยถ้าแม่ค้าเดินไลฟ์เนี่ยแสดงว่าขายดี <laughs> นี่เนี่ยชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้สาวเหนือเลยนะทุกคนแต่เขาเป็นคนที่สระบุรีแต่พี่เขามาจากเชียง ใหม่เนี่ยเมนูเขาเนี่ยเด็ดๆนะเนี่ยทุกคนเนี่ยโหแต่ละอย่าง เออเนี่ย เห็นไหม สวยๆเลยเนี่ยเสื้อคลุมผ้าฝ้ายพื้นเมืองใส่สบาย นี่ มีของกลุ่มสานตะกร้าด้วยนะคะกระต่า อ้าวเขาฝากร้านเราเลยต้องเดินมาหาเขาหน่อยเอาไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อฝากร้านป๊อปคอร์นด้วยนี่ของเขาอร่อยจริงนี่ เป็นไม่ใช้อะไรนะ ไม่ใช้น้ำมันใช้เนยแท้ไม่มีไขมันทรานส์นี่ และพี่เขาก็ทำเองทุกขั้นตอนนะเจ้าของเนี่ยจะมาให้ดูหน้าเจ้าของซะหน่อยเนี่ยดูดิหูถั่วแต่ละอย่างเขานี่อร่อยนะกรอบนาน สุดยอดนี่วันนี้มีเพิ่มเติมนะโอ้เขามีไอ้นี่ด้วยนะมีจูซด้วยนะทุกคน ทุกทำเองหมดเลยนะพี่เจ้าของเขาฝากร้านอยู่ในไลฟ์นี่แหละเขาดูอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะไป เอ๊ะลูกค้าฉันมาอยู่ <laughs> ดูฉันขายของฉันไม่อยู่ที่หน้าร้านจ้าเป็นไงอันนี้ผัก พี่เขาก็ปลูกเองอ่ะอู้แต่ละต้นเนี่ยทุกคนดูดิ นี่เดี๋ยวเราจะมาดู เพื่อนเรามาสงบอยู่ที่นี่กันละ นี่
เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวหากับข้าวก่อน
เอามาเป็นหมอนวดด้วยเหรอคะคุณอะ
เป็นหมอนวด
ไลฟ์
มาช่วยแปลมาช่วยแปลภาษา
ไม่ได้ นี่ไงให้พี่หมูอ้วนแปลดิอ๋อพี่หมูอ้วนร้อน
มา มา fish fish snake snake อยู่
Snake snake fish fish happy sleepy นะ
เขาขาเขา เป็นในนั้นไงเขาเสื่อม
อ๋อโอเค later Korean explain she have legs problem
อันนี้นวดไปแล้วเขาโอเคไหมเขาโอเคไหมเขาปวดหลังคนแรก
คน you finish
Finish
how is it okay better later later <laughs> นั่งนั่งอื่นๆมึนๆกันอยู่นะคะ
เขาง่วงนอน คนเสื้อดำง่วงนอน
อ๋อ sleepy lay down here อ๋อ yeah sleep sleep ที่นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศร่มรื่นนะเนี่ยอยู่ในสวนป่าทุกคน มาแล้วก็มานั่งเล่นกันได้ Snake snake fish fish กันไป เดี๋ยว ช่วงยังไม่ขายพิซซ่าเดี๋ยวมาต้องมาช่วยแปลหน่อย นี่ร่วมทำบุญได้นะคะ อะไรคะ อุ้ยพี่เขาปลูกเองค่ะ อันเนี้ยออร์แกนิกสุดๆค่ะ พวกหนูเนี่ยแหละบอกให้หิ้วออกมาขาย เพราะมันเยอะมาก มีดินเดินอะไรด้วยค่ะ ดีจริงๆนี่แดดร้อนน้องเลยสลบแป๊บนึง แม่ค้าก็อยู่แถวเนี้ยแหละค่ะ ช่วยกันขายอยู่ตรงเนี้ยแหละค่ะ เออ ขายได้ทุกร้านค่ะ <laughs> กลับมาแล้วจ้าแม่ค้าพิซซ่า นี่เขาจะมีมุมแล้วตรงนี้ มีมุมแล้วทุกคนยังทันนะรีบตามมานะ มีมุมเด็ดแล้วนะ นี่ วิอะไรอร่อยต้องกลับมา อะไรอร่อยคะลูก ไอ้ยาพิซซ่าท่องไว้นะลูก พิซซ่าสวนนิดหนึ่ง เลิศ เด็กไม่โกหกค่ะทุกคน อะไรนะคะแม่ ไม่ไหวจะไปไหนค่ะ นี่มาชิวๆ แหมพูดไปให้เขาหมั่นไส้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงเนาะเออ
ไปที่ถ้าไปที่ฟาร์มให้ทำเอง
ใช่ใช่พาคนสวยไปดีกว่า ลาดบัวหลวงค่ะนี่พี่หนึ่ง นี่นี่นี่ นี่นี่
วิทยาครับติดกับปทุม
เดี๋ยวเรามีข้างในด้วยนะทุกคนนี่ ลูกค้าประจำจะรู้เลยแม่ค้าเดินไลฟ์เนี่ยขายดี <laughs> เดี๋ยวตะโกนเรียกไม้ด้วยนะมาขายของที่หลังนี่ ไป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 เที่ยวกัน คือข้างในนี่แบบ มาแบบไม่ต้องรีบร้อนนะทุกคนเราจะรู้ว่า เฮ้ยมันฟิน ไม่ต้องรีบไปไหน เดี๋ยวพวกเราจะ entertain ให้เนี่ยดูดิ เนี่ย เมื่อกี้ก็เพื่อนเกาหลีไปนั่งนั่งนอนนอนที่นวดละ เนี่ย นี่ ข้างในนี้นะ จะนอนจะเล่นเด็กๆก็ต้องชอบ อันนี้จะเป็นมุมของ ของ พี่ๆ กสิกรรมธรรมชาติ นี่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 อันนี้นี่ใช้ดีใช้ชนต้องสอทองมีนี่ ซูมนานๆหน่อยนี่
รับด้วยคืนคมให้ด้วยลูกค้า
เออ
วันนี้ลูกค้าก็มารับหลายเล่มแล้ว เจ้าของยังเฝ้าเครื่องอยู่เลย รับคมคืนคมให้ลูกค้าเข้าไป
ดีมาก
โดยเอาเงินไอ้ไฟเนี่ยใช้ของวัด ก็เอาเงิน
เข้าวัด
ใส่กล่องเข้าวัดไปแล้วแต่จิตศรัทธา
เนี่ยน่ารักมากเลยนะแบบพี่
ทำในกลุ่มในกลุ่ม
ทองมีเขาจะมากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ กับภรรยาเนาะแล้วก็ลูกชายน้องโอม ลูกชายก็ทำงานหนักมากเลย ไปดูแลอาหารปลาแต่วันนี้คนไม่เยอะก็เลยมาดูแลเด็กให้ ใช่เนี่ยมาที่เนี่ย
เยาวชน
เนี่ยมาที่เนี่ยมีความสุขเนี่ยแวะมานะคะ หรือตั้งใจมาก็ได้
มาช้อปปิ้งมาตั้งแคมป์
เออเนี่ย เหมือนมาเจอกัน
ตั้งแคมป์
ใช่อุ้ยแต่ไม่เคยเห็นอันนี้
เชาะมะพร้าวเชาะกะลามะพร้าว
เหรอเออแปลกนะแปลกนะ นี่กำลังคุยให้พี่ทองมีเขาทำขายออนไลน์อยู่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครตามเพจเก๋อยู่นะ แล้วอยาก ถามร้านเนี้ย อันเนี้ยภูมิใจนำเสนอเลยว่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะแล้วพี่เขาทำด้วยตัวเองนะ เนี่ย
ทำมือทำเป็นช่างตีเหล็ก
เนี่ย เออเขาเป็นช่างตีเหล็กอยู่ ใช้ดีใช้ทนต้องสอทองมี เออไงไงคอนเซปต์แบบว่าเหมือนโฆษณาเลยนะ สมัยโบราณเนาะเดี๋ยวให้พ่อประเสริฐทำเพลงให้ เออ ใช้ดีใช้ทนต้องสอทองมีฮึฮึนะเอ้ยคนดู 42 นะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เดี๋ยวเอาไปแชร์ต่อด้วยเนอะเออเนี่ยดูดิ มุมเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นมุมที่น่าเข้ามามาก ๆ แต่ว่าบางทีลูกค้าเขาจะไม่รู้แล้วเขาก็จะไปนั่งเล่นอยู่กับพวกเก๋ข้างนอก ซึ่งตรงเนี้ยอยากให้มาอยู่กันนานๆนี่ทุกคนมาดูนะ
ถามได้ครับ
จะเป็นมุมเนี่ย เอาลูกเอาหลานมาเนี่ยนั่งใช้สมาธิ ใช่ไหมคะ ครับผมเอ้ยอยู่นี่กันหมดเลย เนี่ยเราก็จะเป็นแบบเนี่ยมาเรียนรู้ว่าหนึ่งแปลงผักเล็ก ๆ เนี่ย จะมีแบบเป็นอันเนี้ยคือแปลงแกงเลียง หมายถึงคุณปลูกผักทุกอย่างเลยอะที่ใช้ทำแกงเลียงอยู่ในเนี้ย ไม่ต้องไปเดินไหนไกล คุณก็เดินเข้าบ้านมามุมหนึ่งของสวนนะหวังว่าไลฟ์เนี้ยจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะเนี่ยคุณก็มาเด็ดผักไปกินเนี่ยมีผักแพ้วแมงลัก โอ้ฉันยังรู้จักไม่ครบเลยอะอะไรวะ <laughs> ผัก ผักหนออ้าว ท่านผู้รู้อยู่ไหน รู้แต่ผักปลังนี่ผักปลังนี่ แล้วก็จะมีมะเขือยาว มีพริกมี เยอะอะและอันนี้ที่จะแนะนำให้ดูนะคะ ทุกคนมันเป็นอะไรที่เรา เซอร์ไพรส์มากอ่ะเดี๋ยวทีละแปลงก่อน อันนี้เป็นแปลงส้มตำเนาะก็จะเป็นเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยอ่ะคุณจะมีต้นมะละกอ ต้นโหระพาต้นพริกต้นมะเขือเทศโอ้โหน่าเด็ดจริง ๆ แล้วถ้าทุกคนสังเกตเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะแปลงนี้ก่อนนะโอ้แปลงแกงป่าหัวทิ่มหัวตำอ่ะโอ้ยดูดิน่ากินมาก มีกะเพราด้วยอ่ะอันนี้แกงป่าแกงป่า โอเคไหม นี่ดูมะเขือยาวแหม มันเคี่ยวอันนี้ต้มยำนี่ต้มยำ ต้มยำ ต้มยำก็จะมีเนี่ยทุกอย่างเลยแต่ถ้าทุกคนสังเกตทุกแปลงจะต้องมีต้นกล้วยคือเป็นตัวหลักที่จะหล่อเลี้ยงให้เขามีน้ำ เพราะว่าจะมีหน่อกล้วยเนาะน้ำจะเยอะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีนาให้เราได้รู้เรียนรู้วิธีไม่จำเป็นต้องมีแปลงใหญ่ๆนะเหมือนชาวนาเราคนกรุงคนเมืองก็สามารถปลูกได้นะเป็นกระถางแบบนี้นะคะหรือแม้แต่ที่บ้านสวนเก๋ก็เหมือนกันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแปลงนาเนาะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปร้านพิซซ่าเราแล้วล่ะ <chuckles> ที่นี่ร่มรื่นจริงๆแล้วก็สนุกสนานมาก น้ำอ้อยน้ำอ้อย เนี่ยดูดิ เออ เนี่ยเหมือนแบบ มาปิกนิกอะเป็นครอบครัวทุกคนเนี่ย นี่เขาไม่ได้รู้จักกันนะ <chuckles> เขามาเป็นลูกค้ากันนะเนี่ยเออเนี่ยเออเนี่ยอ่ะ นะแม่ค้าส้มตำมาหามะละกอในนี้ใช่ไหมจ๊ะอ่ะมาเนี่ยแม่ค้าส้มตำก็
นี่ค่ะ
มาอุดหนุนมะละกอบ้านในนู้นอ่ะไปไม่ถึงไปนิดนึงไปนิดนึง
มาอุดหนุนกัน
นี่ เนี่ยโคกหนองนาบ้านสวนของเรา
อ่า
คนละแนวกันเลยค่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ย
คือมะละกอนี่ก็คือมาจากร้านนี้นะคะ
เป็นไงล่ะ
ช่วย กัน
ใช่แลกกันได้
ค่ะ แม่ค้าก็อุดหนุนกันซึ่งกันและกัน
ใช่
ทางนี้ขายมะละกอ
ไม่ต้องใช้เงิน
ทางนี้ขายมะละกอขายมะละกอแล้วก็มี
เดี๋ยวก็กินส้มตำร้านนี้
มะนาวแล้วก็มะละกอมาให้เดี๋ยวจะตำส้มตำมาให้แม่ค้ากินแลกกัน
เออ แลกกันใช่ เออเนี่ยเห็นไหม
มันไปโดนเกลือเข้าดิ
ใช่ 20 บาทอะดูดิกว่าจะแกะได้เนี่ยเออ เขามาด้วยใจกันจากที่เนี่ยเนี่ยแล้วดูคุณพี่ของเรานี่
ครับ
น้ำอ้อย
อะไรน้ำอะไรน้ำ
<laughs> น้ำอ้อย <laughs>
นี่ทำไปมาเนี่ยมาเจอผู้การเป้
อ้าวสวัสดีค่ะ
เคยร่วมงานกันเมื่อหลายปีที่แล้ว
อ๋อก็คือตอนแรกไม่รู้จักกันใช่ไหมคะ
ที่นครนายก ไม่จำกันไม่ได้
แล้วมารู้จักกันที่นี่
พี่นุมาลื้อฟื้น
อู้ เอ้า เอ้าถามจริงป๊าด
เอา แฟนน้องนิดเองดูดิโลกมันกลมไหม
อ๋อ อันนี้เป็นพี่น้องเรียน CBMC มาทักทายกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ตลกมากเลยเนี่ย
เสียดายน้องหมูไม่ได้มาไปอยู่โรงนวด
ใช่ใช่อ๋อเจอแล้วพี่หมูอยู่นู่นใช่ห้องเดียวกันอ่ะเชิญขายน้ำอ้อยไปเลย
น้ำอะไรฮะ
อร่อยอร่อยอ้อย
นะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
หอมหอม
<chuckles> คนดู45คนแล้วนะอายไหม
เดี๋ยวเอามะพร้าวให้ดู
เอาโอ้อันนี้หอมหอม
ดูยังก็ดูยังอุ้ยจะหมดแล้ว
ใช่ให้คนอื่นได้กินบ้าง
ไปเอามือกันที่แปลง
คุณเกาหลีเสร็จยังอ่ะยังไม่ได้ให้คุณเกาหลี
เขาอยู่กันตรงนั้นเลย
ใกล้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเขากินที่สวนอื่นมาแล้ว
เอายกเลยกลับ
นะ20 บาทเองดูดีกว่าจะได้
เดียวกำลังตีสามลูก
ใช่ใช่ใช่
รู้พิกัดแล้วรู้พิกัดแล้ว
ได้ค่ะ
เนี่ยเอาน้ำอ้อยไปเติมกาแฟร้านนู้นยิ่งอร่อยเลยน้ำอ้อยกาแฟเนี่ย
ใช่เลย
อุ๊ยอันนี้ก็อร่อย อันนี้อะไรคะขายของหน่อยค่ะ
เทียนค่ะ
ก๋วยจั๊บเลยนะคะ
จับยวน
แม่ค้ายวนไหม
แม่ค้าไม่ยวนแม่ค้าอีสาน
ปวดประสาทเฉยๆค่ะ
<laughs> แม่ค้าคุยประสาทได้ได้ได้อร่อยจริงอร่อยจริงตัวเองเออเนี่ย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 ดูดิ
มานี่คุยกันได้ทั้ง
อันนี้เส้นใหญ่ค่ะ
ชื่นใจชื่นใจ
วันเลย
ครับผม
เอามา
คุยกันได้ทั้งวัน
จบตรงนี้ อันนี้สามีของแม่ค้ายวน ใช้ดีใช้ซนต้องสอทองมี่ เออเอาไปทำเพลงให้ได้
ห้ามหาเรื่องกับแม่ค้านะ
เออ
เพราะพ่อค้าเขามีของคน
เออ เออ เอา เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นอะไรสนุกสนานพี่น้อง มาพบปะกัน คือไม่ได้ตั้งใจมาขายว่างั้น มาพบปะแลกเปลี่ยนสินค้า แต่การขายของนั้นเป็นอะไรที่เสริมเนาะก็ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆทั้งวันนะคะ มาได้เรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวแม่ค้าพิซซ่าต้องไปขายของละเนี่ยดูแปลงผักเขาดิ เฮ้ย สวยมาก จะบอกว่าที่วัดชัยมงคลพัฒนานี้นะคะ เป็นวัดเป็นที่แรกที่ทำ ต้องให้พี่หนึ่งพูดให้หนูหน่อยวัดมงคลชัยพัฒนาเป็นที่แรกของอะไรอ่ะ ของร9นะหนูลืม
ทฤษฎีใหม่
โอเคเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับที่แรก ครับแห่งแรกของ
แห่งแรกของประเทศ ใช่ เราก็เลยอยากจะให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อ ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้รู้จักเนาะได้ทำแบบนี้กันแบบเราเนาะ เนี่ยพ่อประเสริฐก็อายุมากแล้ว ขับรถมาจาก ศรีเทพเพชรบูรณ์เนาะ2 ชั่วโมงกว่าเนาะกับคุณแม่น่ารักมากอะ ตอนที่เก๋ตั้งใจไลฟ์เนี่ยเพื่อที่จะให้ได้ฟังเพลงคุณพ่อ <chuckles> คุณพ่อเหนื่อยพอดี <chuckles> หนูเพิ่งว่างจากมือทำพิซซ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จะได้ไม่เกะกะ <chuckles> มีการเท อันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ไหนชิมดูหน่อยที่เมื่อกี้พี่
ก็ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้เนี่ยกระปุกเขาน่ะ
อ๋อข้าวเกรียบ